ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็เดี๋ยวขอสไลด์ด้วยนะคะ ก็วันนี้ได้รับมอบหมายให้มาทบทวนประเด็นหลักสำคัญของการประชุมเมื่อวานนะคะ ก็เมื่อวานวันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ เราก็เริ่ม session แรกตอน แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงครึ่งด้วย session ของอาจารย์อภิสมัยนะคะ เรื่อง Public Communication นะคะ อาจารย์ก็พูดถึงการสื่อสารในภาวะ crisis นะคะ ว่าประชากรกลุ่มเปราะบางที่มีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะ stress ได้มาก ก็ได้แก่ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะคะ เด็กแล้วก็วัยรุ่น หรือว่า healthcare worker ที่ทำงานอยู่กับคนไข้โควิดตลอดเวลานะคะ แล้วก็ผู้ที่มีสภาพจิตผิดปกติอยู่เดิม ทั้งอาจจะมีความเครียดจากภาวะโรคระบาด แล้วก็อาจจะมี ภาวะ stress เพิ่มขึ้นจากการผิดนัดหรือว่าขาดยาได้นะคะ อันที่สองก็คือ stress ในภาวะ crisis เนี่ยเกิดได้จากความกลัวแล้วก็กังวลในสุขภาพของตนเอง แล้วก็คนที่รักนะคะ ความกังวลในด้านเศรษฐกิจ แล้วก็สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงรายวัน ส่วนการสื่อสารในภาวะ crisis เนี่ยก็เน้นว่าควรจะชัดเจน กระชับเข้าใจง่าย มี key concept มีข้อมูลที่ครบถ้วน แล้วก็สื่อสารไปในทางเดียวกัน คุณคุณสมบัติของทีมสื่อสารที่ดีก็ควรจะสื่อสารให้เข้าใจ อย่าทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว มีความ empathy เข้าใจแล้วก็เห็นใจ ฝึกมองในมุมมองของอีกฝ่ายนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะพูดขอโทษเมื่อมีความผิดพลาดเนี่ยนะคะ ต่อจากนั้นก็เป็น session เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่งนะคะ โดยอาจารย์สุรคเมธแล้วก็อาจารย์สุมนมาเรื่อง laboratory diagnosis นะคะ ก็สรุปใจความได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราตรวจ COVID สิบเก้า test เนี่ยไปมากกว่า เจ็ด ล้านตัวอย่างนะคะ โดยที่เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นการตรวจในภาคเอกชน โดยที่ detection rate เนี่ยก็ขึ้นกับพื้นที่ระบาด แต่ว่าโดยรวมเนี่ยน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์มาโดยตลอด เป็นไปตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำนะคะ ส่วน antigen test เนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ก็แนะนำว่าไม่ควรจะใช้ antigen test ในคนที่ไม่มีอาการ ยกเว้นกรณีสัมผัส confirm case นะคะ ในพื้นที่ที่มีเคสน้อยมาก หรือว่าไม่มีห้องปฏิบัติการที่มี biosafety cabinet ที่เหมาะสม หรือเมื่อตรวจแล้วเนี่ยผลที่ได้เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงการรักษาอะไร หรือว่าการตรวจคัดกรองที่สนามบิน หรือด่านเพื่อเข้าประเทศ เพราะว่า antigen test นี่มี sensitivity น้อยกว่า พี ซี อาร์ นะคะ เราอยากจะให้ตรวจเพื่อให้ได้ผลที่ชัดเจนถูกต้องนะคะแล้วก็การตรวจคัดกรองก่อนผ่าตัดหรือบริจาคเลือด อันนี้เป็นคำแนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่บอกว่าไม่ควรตรวจในกรณีดังกล่าวนะคะ หก กรณี โดยที่ false positive rate เนี่ยในพื้นที่ที่มี prevalence มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย false positive เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ใน สิบ ถึง หนึ่ง ใน หก นะคะ แต่ในพื้นที่ที่มี prevalence น้อยกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย false positive rate เนี่ยจะสูงขึ้นนะคะ ถึง เจ็ด ใน สิบ ถึงหรือถึง เก้า ใน สิบ นะคะ โดยที่ชุดตรวจ antigen test ที่ของเอกชนที่ ผ่านการประเมินโดย อย. เนี่ยที่ว่ามี sensitivity ที่ เก้าสิบ แล้วก็ specificity ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการตรวจที่ค่า cycle threshold เนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบห้า ดังนั้นถ้าเกิดว่าในทั่วๆไปถ้าเกิดว่ารวมๆกันไม่ได้มีค่า cycle threshold น้อยกว่า ยี่สิบห้า เนี่ย sensitivity อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนการตรวจด้วย pool saliva เนี่ย ก็เป็นการตรวจที่ง่าย แล้วก็มีจำความจำเพาะเทียบเท่ากับ nasopharyngeal พี ซี อาร์ แต่ว่าความไวเนี่ยไม่เท่ากับการตรวจแยกนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็น พี ยู ไอ หรือว่า confirm contact confirm case เนี่ยก็ควรจะตรวจแยกดีกว่า ส่วนการจัดห้องตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ยก็ควรจะแยกเป็น สาม ส่วนเป็นอย่างน้อยนะคะ ก็คือห้องเตรียมน้ำยา ห้องเตรียมแล้วก็สกัดตัวอย่างตรวจ และบริเวณเพิ่มปริมาณ แล้วก็ตรวจหาสารพันธุกรรมด้วยเครื่อง อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติงานก็ควรจะสวม พี พี อี ดังนี้นะคะ ในในส่วนที่เป็นห้องเตรียมน้ำยา แล้วก็ห้องบริเวณที่เพิ่มปริมาณ แล้วก็ตรวจหาสารพันธุกรรมเนี่ยก็ควรจะตรวจควรจะสวม พี พี อี เป็นเสื้อกาวผ้า หน้ากากอนามัย ถุงมือหนึ่งชั้น แล้วก็รองเท้าหัวปิด ส่วนห้องที่เตรียมแล้วก็สกัดตัวอย่างตรวจเนี่ยก็ควรจะสวมเป็นเสื้อกาวกันน้ำแบบใช้แล้วทิ้ง หมวกหมวก เอ็น เก้าสิบห้า Face Shield แล้วก็ถุงมือสองชั้นนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์สุมนมานบอกบอกว่ามี เครื่องตรวจที่เป็น Rapid แล้วก็ Point of Care Nucleic Acid Test หลายหลายหลายเครื่องที่ให้เราเลือกใช้กันนะคะ ออกผลตรวจได้เร็วภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็มีหลายแบบด้วยกัน ซึ่งการเลือกชุดตรวจทดสอบเหล่านี้เนี่ยก็ควรจะพิจารณาว่าได้รับการขึ้นทะเบียน แล้วก็รับรองกับอย.หรือเปล่า แล้วก็จำนวนตัวอย่างที่ตรวจได้ต่อครั้งนะคะจำนวนยีนที่ตรวจ ค่า limit of detection ของชุดน้ำยา แล้วก็การที่มีระบบป้องกันการปนเปื้อน และมีตัวควบคุมภายในนะคะ ต่อจากนั้น session ก่อนเที่ยงนะคะ ก็เป็นเรื่องการเฝ้าระวังและสอบสวนโรคนะคะ โดยอาจารย์ภาวินีด้วงเงินนะคะ ก็อาจารย์ก็พูดถึงการเฝ้าระวัง COVID-19 เนี่ยก็แบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ก็คือการเฝ้าระวังในระบบปกติ ก็คือในสถานพยาบาลทุกแห่ง ก็ก็คือเคส พี ยู ไอ หรือว่าเคสเวลาเราตรวจก่อนทำหัตถการนะคะ แล้วก็นอกสถานพยาบาล อย่างเช่น พวกผู้ต้องขัง ผู้ต้องกักแรกรับสถานพินิจหรือว่าผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้เราก็มีการเฝ้าระวังในกลุ่มเสี่ยง ก็ได้แก่คนไข้ที่มาที่ด้วย เอ อาร์ ไอ หรือมาด้วย Community Acquired Pneumonia การเฝ้าระวังในกลุ่ม Healthcare Worker นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่สถานกักกันตามราชการกำหนด หรือว่าเจ้าหน้าที่ด่านเข้าออกระหว่างประเทศที่จะมีโอกาสที่จะสัมผัสกับคนไข้ได้เยอะนะคะ หรือว่าพื้นที่เสี่ยงจากชุมชน สิบเอ็ด พื้นที่ เช่นผับบาร์สถานที่สาธารณะต่างๆนะคะ บ่อนดังกล่าวนะคะ เป็นต้น แล้วก็ นอกจากนี้ก็มีการเฝ้าระวังเชื้อ COVID-19 กลายพันธุ์นะคะ โดยวิธีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่สามารถ detect สี่ สายพันธุ์ได้ หรือว่าการตรวจด้วย target sequencing นะคะ whole genome sequencing ซึ่งขณะนี้เนี่ยตรวจได้ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็โรงพยาบาลรามานะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็เฝ้าระวังในผู้ที่มีประวัติเดินทางมาจากต่างประเทศ ผู้ลักลอบข้ามแดนนะคะ healthcare worker ผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ในกลุ่มคลัสเตอร์ใหญ่ๆ นอกจากนี้ก็มีการนิยามผู้ป่วยเข้าข่ายนะคะ หรือว่า probable case ขึ้นมานะคะ คือเดิมเราจะมีแค่ confirm case ใช่ไหมคะ หรือ พี ยู ไอ ใช่ไหมคะ แล้วก็มีการนิยามผู้ป่วยเข้าข่ายขึ้นมาเป็น probable case ก็คือผู้ป่วยที่มีผล antigen test หรือว่า antibody test ไอ จี เอ็ม positive นะคะ นอกจากนี้ก็การสอบสวนกรณีผู้ป่วยยืนยันตั้งแต่หนึ่งรายขึ้นไปนะคะ ก็จะมีการ close contact tracing ติดตามสัมผัสผู้สัมผัสใกล้ชิดนะคะ ก็คือควรจะทำทุกคนในกรณีที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง แล้วก็การสำรวจเชิงรุกนะคะ active survey ก็คือทำเพิ่มเติมเพื่อในกรณีที่หาสาเหตุไม่ได้ชัดเจนว่าตัว index case เนี่ยติดมาจากใครนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการค้นหาผู้ติดเชื้อในชุมชน กรณีพบผู้ป่วยต่อเนื่องกันเกิน ยี่สิบแปด วันนะคะ ก็เป็นการเพื่อให้ค้นหาผู้ติดเชื้อได้ครอบคลุมมากขึ้น นอกจากนี้ก็แนวทางปฏิบัติในการตรวจคนไข้ที่เป็น high risk close contact นะคะ ก็เราก็จะให้วัดไข้ทุกวัน มีเจ้าหน้าที่โทรติดตามอาการนะคะ แล้วก็ใช้ระบบเป็น home quarantine นะคะ แล้วก็เราตรวจ พี ซี อาร์ ที่ สอง ครั้ง ก็คือครั้งแรกทันทีเร็วที่สุดเมื่อ define ได้ว่าคนนี้เป็น high risk close contact นะคะ แล้วก็ครั้งที่ สอง ก็คือ เจ็ด วันหลังจากตรวจครั้งแรก หรือ สิบสาม วันหลังจากสัมผัสคนไข้ครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วแต่ว่าไหนจะถึงก่อนกันเนาะ ส่วนในกลุ่มที่เป็น low risk close contact นะคะ ก็สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติทำงานได้ แต่ว่าให้เป็น self monitoring นะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติก็คือให้มาตรวจนะคะ แล้วก็เป็น session ช่วงบ่ายนะคะ session ช่วงบ่ายก็เป็นเรื่อง clinical management นะคะ โดยอาจารย์ สาม ท่านนะคะ อาจารย์นฤมล อาจารย์นิติพัฒน์ แล้วก็อาจารย์วีรวัฒน์นะคะอาจารย์นฤมลก็มาพูดอัปเดต guideline ซี พี จี นะคะ ที่มีการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ หก พฤษภา ก็มีบางอย่างที่เพิ่มขึ้นมา เช่นผู้ป่วยที่เฝ้าระวังนะคะ เราก็จะเพิ่มอาการตาแดง ผื่น แล้วก็ถ่ายเหลว เพิ่มขึ้นมานอกจากพวก ยู อาร์ ไอ symptom แล้วก็เรื่องการรับรสรับกลิ่นที่ผิดปกตินะคะ เพิ่มสถานที่เป็นสถานบันเทิงเข้ามา แล้วก็เพิ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ทั้งที่มีอาการแล้วก็ไม่มีอาการนะคะ ส่วนเรื่อง antigen test เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเราไม่แนะนำให้ใช้ antigen test หรือ antibody test ในการวินิจฉัยอยู่แล้ว แต่ว่าในกรณีที่คนไข้มีประวัติหรือว่าสงสัยว่าเป็น COVID สิบเก้า แล้วก็อยู่ระหว่างรอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่บางทีมันอาจจะนานมาก อาจจะเป็นสองวัน สาม วันขึ้นไปนะคะ ก็อาจจะใช้ผลตรวจ antigen test เพื่อช่วยพิจารณาแยกตัวแล้วก็ให้การรักษา ซึ่งซึ่งน่าจะได้ผลเร็วกว่านี้นะคะ ส่วนการรักษาก็คือแบ่งเป็น สี่ กลุ่มอย่างเดิมนะคะ ในกลุ่มที่เป็น asymptomatic เนี่ยก็เป็นไม่มี specific treatment นะคะ กลุ่มที่อาการน้อยก็จะเป็น symptomatic treatment ส่วน antiviral เนี่ยก็แล้วแต่แพทย์ผู้ดูแลนะคะ ส่วนกลุ่มที่เป็น mild mild symptom แต่ว่ามี risk factor เช่น อายุเยอะ อ้วน poor control ดี เอ็ม เป็นต้นนะคะ แล้วก็ยังไม่มี pneumonia กลุ่มนี้ก็แนะนำให้ฟาวิพิลาเวียนะคะ แล้วก็ให้คอร์ติโคสเตียรอยด์เมื่อ clinical severe มากขึ้นนะคะ หรือกลุ่มที่เป็น pneumonia ที่ออกซิเจน saturation น้อยกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะที่ room air ก็ให้ฟาวิพิราเวียเป็นหลักแล้วก็คอร์ติโคสเตียรอยด์แล้วก็อาจจะพิจารณาให้โลพินาเวียริโทนาเวียได้ ส่วนข้อบ่งชี้ในการให้เรมเดซิเวียเนี่ยขณะนี้เหลือแค่ สอง ข้อนะคะ ก็คือในผู้ป่วย pregnancy trimester ที่ หนึ่ง ที่มีปอดอักเสบนะคะหรืออันที่ สอง ก็คือคนไข้ที่มีข้อห้ามในการบริหารยาทางปาก หรือมีปัญหาทางการดูดซึม เช่นอาจจะมี active จี ไอ bleed ด้วยต้อง เอ็น พี โอ เงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาให้เป็น remdesivir ไอ วี แทน แล้วก็เปลี่ยนแต่ก่อนเนี่ยเราให้พักรักษาในโรงพยาบาลอย่างน้อย สิบ วันใช่ไหมคะ guideline ใหม่ก็คือปรับเป็นอย่างน้อย สิบสี่ วันนะคะ นับจากวันที่มีอาการ หรือคนที่ไม่มีอาการคือนับจากวันที่ตรวจพบนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ antigen test หรือ antibody test ในคนไข้ที่เรายืนยันแล้วเป็น confirm case แล้วนะคะ เมื่อจะ discharge ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจซ้ำเช่นกันนะคะ แล้วก็อาจารย์นิธิพัฒน์ก็มาให้ความเห็นนะคะ เรื่องการให้ adjunctive corticosteroid นะคะ ในขนาดถ้าเป็น oral dexamethasone เนี่ยก็คือ สี่ มิลลิกรัม บี ไอ ดี หรือ prednisolone ที่ ยี่สิบ มิลลิกรัม บี ไอ ดี นะคะ โดยก็จะให้เมื่อมีข้อบ่งชี้ก็คือคนไข้ที่มีออกซิเจน saturation ที่ room air เนี่ยน้อยกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์หรือคนไข้ที่มีออกซิเจน saturation ที่ room air เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเมื่อทำ exercise แล้วเนี่ยลดลงมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์อาจารย์ก็แนะนำเป็นวิธี sit to stand test นะคะ หรือใช้ six minute walk หรือวิธีอาการอื่นที่เทียบเท่ากันนะคะ หรือคนไข้ที่มีไข้สูงเกิน สามสิบแปดจุดห้า ติดต่อกันเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มี chest X-ray progression หรือว่ามี ซี อาร์ พี ที่มากกว่า สิบห้า มิลลิกรัม per ลิตร อันนี้ก็แนะนำให้คอร์ติโคสเตียรอยด์ส่วนการให้ออกซิเจน supplement นะคะ ก็อาจจะเริ่มต้นด้วยออกซิเจน cannula ก่อนที่ ห้า ลิตร ถ้ายังไม่สามารถ keep ออกซิเจน sat ได้ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือยังหายใจมากกว่า สามสิบ เนี่ย ก็ให้ปรับให้ใช้ High Flow แทน โดย High Flow ก็อาจจะตั้ง setting ที่ flow หกสิบ ลิตรนะคะ per minute เอฟ ไอ โอ ทู ศูนย์จุดหก แล้วก็ค่อยๆ ปรับขึ้นหรือลงโดยที่ keep ออกซิเจน sat อยู่ที่ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนการประเมินว่าคนไข้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ใช้ invasive mechanical ventilation หรือเปล่าเนี่ยก็ให้ติดตามค่า ROX index นะคะ ก็คือใช้ออกซิเจน sat หารด้วย เอฟ ไอ โอ ทู หารด้วย อาร์ อาร์ นะคะ ถ้าน้อยกว่า ห้า ก็คือให้เตรียมที่อาจจะต้องใส่ tube นะคะ แล้วก็การทำ awake prone เนี่ยขณะที่ให้ออกซิเจน therapy เนี่ยก็ช่วยเพิ่ม oxygenation นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยการใช้ high flow nasal cannula เนี่ยเป็นเป็นคำแนะนำมาว่าอาจจะเป็น aerosol generating procedure นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็พบว่าการใช้ high flow เนี่ยมีการกระจายของ aerosol เนี่ยใกล้เคียงกับการใช้ simple mask นะคะคำแนะนำล่าสุดของ ยู เอส ซี ดี ซี เนี่ยก็คือลดระดับลงมา เหลือเป็นแค่ potential aerosol generating procedure นะคะ ในคนไข้ที่ปอดอักเสบไม่รุนแรงเนี่ยระยะเวลาแยกตัวเนี่ยก็อยู่ที่ สิบสี่ วัน แต่ถ้ารุนแรงเนี่ยก็อาจจะเพิ่มไปถึง ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ส่วน session สุดท้ายนะคะก็เป็น session เรื่อง มุมมองทางเศรษฐศาสตร์กับการแพร่ระบาดของ COVID-19 นะคะ โดยศาสตราจารย์ดรอิสลานะคะ ก็อาจารย์ก็มาพูดถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจในภาพรวมนะคะ ทั้งทางตรงก็ได้แก่ธุรกิจปิดตัวลง การว่างงานเพิ่มขึ้น รายได้ลดลงนะคะ การบริโภคทั้งภาคเอกชน แล้วก็การลงทุนลดลง ส่วนผลกระทบทางอ้อมก็ได้แก่ความสูญเสียทางทรัพยากรมนุษย์นะคะ แล้วก็คุณสุขภาพของของคนที่ทำงานนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็กล่าวถึงการล็อกดาวน์แล้วก็เคอร์ฟิว ว่าทั้งทั้งล็อกดาวน์แล้วก็เคอร์ฟิวเนี่ยทำให้เกิด demand shock นะคะ ก็คือเป็นผลทางลบกับทุกภาคเศรษฐกิจโดยเฉพาะ ทางด้านที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ทั้งโรงแรมร้านอาหารนะคะ การขนส่งผู้โดยสารทั้งภายในแล้วก็ระหว่างประเทศ ธุรกิจทัวร์รายได้แล้วก็การจ้างงานในภาคเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับแล้วก็กับพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แล้วก็เมื่อรายได้ลดลงผลต่อการบริโภคก็ลดลงด้วยแล้วก็ส่งผลโดยรวมต่อภาษีรายรับทางภาษีที่รัฐควรจะได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องมาตรการการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาผลกระทบนะคะ ก็อันดับแรกก็กระตุ้นเศรษฐกิจก่อนก็คือเพิ่มเงินในกระเป๋า กระเป๋าของประชาชนนะคะ อย่างที่มีโครงการอะไรมสามสามเรารักกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพื่อเพื่อให้เพิ่มการบริโภคนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นการผ่อนคลายบางมาตรการบางพื้นที่ เช่นเดี๋ยวก็อาจจะมีเปิดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นรวบรวม ที่ มีการสอนไปเมื่อวานนะคะ ประมาณห้า section ค่ะ